เฮ้ยจุ้มมาเล่นบอลกันไหมมาอยู่ทีมเรา
ได้สิ วางกระเป๋าก่อน
มีคนดูเก่าและคนดูใหม่ที่เข้ามาดู stream ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะเปิด donate ใครที่ donate ผมมากที่สุด ผมจะทำตามคำขอของเขาหนึ่งอย่างนะครับ มันเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ขอให้ผมทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง เฮ้ย คุณตูน คุณตูน donate มันหนึ่งพันเลยเหรอ คุณตูนว่ายังไง คุณตูนให้ผมไป ถ่ายคลิปที่โรงเรียนตอนกลางคืน ไปเล่นบอลที่โรงเรียนตอนกลางคืน โอ้ งั้นเดี๋ยวผมขอเป็นวันอื่นนะครับคุณตูน เพราะว่าวันนี้ผมไม่ค่อยสะดวก
กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายลุก
เฮ้ยไปเก็บผลงานมึงนี้ฟุตบอลอ่ะ
เฮ้ยขอโทษว่ะกูแม่งนึกว่ามึงจะรับได้เอ้ยแต่ว่ามึงอยู่ใกล้มึงไปเก็บดิ
โอ้อะไรวะ เฮ้ย มันของกูเลยเว้ย
มีอะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร เราไปก่อนนะ
เค ไว้เจอกันใหม่
ป้าครับ ขอผัดกะเพราเผ็ดๆจานหนึ่งครับ
เฮ้ยเข้าไอ้หลาม มึงมาแย่งข้าวเพื่อนกูกินทำไมวะ ลุกมานี่ดินี่มันใครวะ มาแย่งข้าวเพื่อนกูกินทำไมฮะ มึงไปไหน อะไร
ลากกูมาทำไม ปล่อยกูมึงเป็นใครปล่อยกูกูเจ็บนะเว้ย ลากกูมาทำไม ลากกูมาทำไมทุกคนจะต้องรู้เรื่องนี้ปล่อยกูกูเจ็บปล่อยกู ปล่อยกูด้วย
อยากขัดขืนวะ
ด้วยช่วยด้วยผมติดอยู่ในนี้มีใครอยู่ไหม ช่วยผมที โซเชียลอันตรายกว่าที่คุณคิด โปรดใช้ชีวิตอย่างมีสติ